กลุ่มหนึ่งที่จะต้องขึ้นเนี่ยกลุ่มธนาคารเนี่ย เพราะไตรมาสสองน่าจะกำไรที่ดี
อืม
กลุ่มค้าปลีกถ้าดูจากตัวเลขต่างๆเนี่ยก็น่าจะดีเพราะนั้นหุ้นก็น่าจะขึ้นได้ระดับหนึ่ง
อ่า
พันห้าร้อยเจ็ดสิบพันหกเนี่ยเฉยๆถ้าขึ้นไม่ถือว่าถ้าขึ้นพันหกก็ถือว่าเฉยๆเพราะนั้นเราหุ้นเนี่ยมันจะวนเล่นใช้พันห้าเป็นแนวรับ
ครับ
แล้วก็วนพอนี่ซื้อขึ้นไปเสร็จใช่ไหมครับหมดแรงซื้อใช่ไหม อ่าฝั่ง short ก็เริ่ม short ใหม่ <laughs> ก็เริ่ม short ใหม่
อืม
ลงอีกอ่า
ไปอยู่เนี่ยใช้สองวันเนี่ย แล้ว เอฟ โอ เอ็ม ซี ไม่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยหุ้นมันควรจะขึ้น แสดงว่าไอ้เรื่องภาษีเรื่องอะไรเนี่ยก็ไม่เกี่ยว
อืม
นะครับ
อืม
ก็หาเหตุมาอ้างกันว่าว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น
ค่ะ
เราเห็นละว่าถ้าฝรั่งซื้อเมื่อไหร่หุ้นขึ้นเนี่ยเขาก็จะดูปัจจัยของเขา
ค่ะ
ปัจจัยสำคัญของเขาก็คือ เอฟ โอ เอ็ม ซี ถ้าไม่ขึ้นดอกเบี้ยถ้าเกิดมีเงินเฟ้อก็ต้องใช้วิธีอื่นในการแก้เงินเฟ้อละไม่ใช่วิธีขึ้นดอกเบี้ยพอเข้าใจไหมฮะ แต่
อืม
ค่ะ
ดอกเบี้ยจะยืนอยู่ข้างบนสูงๆเนี่ยถ้าใครเคยอยู่ธนาคารกลางจะรู้ว่าทำไมต้องทำแบบนี้ จะขึ้นขึ้นลงลง
อืม
ค่ะ
ขึ้นลงลงหน่อยนะจะแสดงความไม่ชัดเจนไม่ได้ จะส่งสัญญาณที่ไม่ชัดเจนไม่ได้
ค่ะ
มันจะผัน
อืมอืม
อ่ะเราก็ใจเย็นรอสองวันนะว่าหุ้นจะขึ้นไหมนะครับพอเรื่องเขาเราเขานิ่งกันหมดเลยเขานิ่งกันหมดเลยนะครับต้องตลาดเงินตลาดทุน
อืม ค่ะ เออ
ฝรั่งวันนี้ก็ไม่ทำอะไรกองทุนก็ไม่ทำอะไร ทุกคนก็ไม่ทำอะไรไงไม่ซื้อไม่ขาย
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
รอวันนี้วันหนึ่งอ่ะอีกสองวันวันพุธอ่ะวันพฤหัสก็ต้องขึ้นแล้ว ถ้าเป็นเรื่องนี้นะถ้าเป็นปัจจัยเรื่องนี้ฝรั่งต้องมาลุยซื้อ
อ๋อค่ะ
อย่างน้อยก็ต้อง cover short เป็นรายตัวที่ขายมาเยอะๆแหละกลุ่มหนึ่งที่จะต้องขึ้นเนี่ยกลุ่มธนาคารเนี่ย เพราะไตรมาสสองน่าจะกำไรที่ดี
อืม
กลุ่มค้าปลีกถ้าดูจากตัวเลขต่างๆเนี่ยก็น่าจะดีนะครับ
อืม
ค่ะ
น่าจะดีนะครับเพราะนั้นหุ้นก็น่าจะขึ้นได้ระดับหนึ่ง
อ่า
พัน ห้าร้อยเจ็ดสิบพันหกเนี่ยเฉยๆถ้าขึ้นไม่ถือว่าถ้าขึ้นพันหกก็ถือว่าเฉยๆแต่เลยกว่านั้นเนี่ย
ครับ อืม
อือหือค่ะ
ก็ ต้อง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 ดูนะ แต่เลยพันหกนี่ต้องถือว่า
ค่ะ
ขึ้นแบบพิเศษนะครับ
อืมอืม
แบบพิเศษ
อ่า
คือถ้าธรรมดาก็คืออาจจะเห็นพันหกว่างั้นเถอะ
อ่าพันหกเนี่ยถือว่าธรรมดาธรรมดาเล่นเก็งกำไรกันก็ถึงแล้วนะฮะก็วันก่อนพันห้าร้อยขึ้นมาพันห้าร้อยห้าสิบนี่ก็กี่วันเองใช่ไหมฮะ
แป๊บเดียว อืม
แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าพันหกกับสองวันก็ถึงอะถ้าปัจจัยนี้มันใช่จริงๆไง
อืม
นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องเล็ง
อืม
future ไว้แล้วกัน ที เอฟ อี ซี ถ้าเรามองเซ็ตขึ้นพันหกเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำคือ long ที เอฟ อี ซี อ่าอันเนี้ยเบรกกรอบเล็กมาแล้วเราเบรกกรอบใหญ่กรอบใหญ่อยู่ตรงนี้นะเนี่ย เก้าสี่สองเนี่ยนะครับ อ่าคราวนี้ถ้าเบรกเก้าสี่สองขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ เราคำนวณคร่าวๆนะครับเก้าหนึ่งห้า เก้าสี่แปดนะเก้าหนึ่งห้าก็สามสิบ สามสิบจุดจากตรงนี้ก็เออก็ก็ขึ้นไปเก้าหกศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์นะบริเวณแถวๆเนี้ยเก้าหกหกจากตรงนี้นะฮะ ยี่สิบหกจุดห้าพันสองก็กำไรประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุน
อืม
นะครับ
อืม
อ่าพรุ่งนี้ก็ต้องนิ่งนะ พรุ่งนี้ก็จะนิ่งอยู่แบบนี้นะครับแสดงว่ามีโอกาสมีโอกาสนะครับ
ครับ
ที่จะขึ้นก็เป็นลุ้นเอานะครับเพราะพี่เชื่อว่า
อืม
เฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยละนะครับ
อืมอืมอืมอันนี้เห็นด้วยฮะ
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นขึ้นมานี่ก็หน้าเลยนะไปเปลี่ยนหน้านะนะฮะ
อืมตั้งเงื่อนไขว่าถ้า เอฟ โอ เอ็ม ซี ขึ้นแล้วไม่ขึ้นทิศทางจะเป็นไงแล้วเราจะทำตัวยังไงเอาอันนี้อันแรกก่อนที่ไปตัวหุ้นกับ
ใช่
ที เอฟ แอก นะ เชิญเลยครับ
ใช่คราวนี้คราวนี้หุ้นเราดูว่า ที เอฟ เอก เรารู้แล้วว่าอย่างนี้ ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยหุ้นควรจะขึ้น
อืม
อืม
เพราะเราไปดูตอนเขาขึ้นดอกเบี้ยสิหุ้นลงเลยในระนาดเลย
อืม
ก็กดทำตรง
อืม
อ่าฮะ
ข้ามทำตรงข้ามนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้า เอฟ เอ็ม โซ เอฟ เอ็ม โซ มันต้องขึ้นอ่ะมันไม่มีครั้งนี้มันบอกว่าไม่ขึ้นนะก็มีอย่างคือขึ้นต่อถ้าขึ้นต่อลง
อืม
ขึ้นต่อก็ลงอ่าแต่ลงมาก็จะลงมากรอบพันห้าก็ไม่ได้ลงเยอะอะไร
อืม
นะครับ
อืม
อ่าสูสีไหมฮะขึ้นพันหกลงพันห้าอย่างละ
อืม
อืม
ห้าสิบฝั่งละห้าสิบ
อ่า
ก็สูสีเดี๋ยวไปว่าต่อยังไงต่อเดี๋ยวยัง
อืม
เออ
ไง
ทีเฟกสนุกเลยนะแต่หุ้นรายตัวไม่รู้นะ
อ่าทีเฟกก็สนุกเลย ทีเฟกไม่ชอบแบบนี้
อ่าค่ะ
ทีเฟกไม่ชอบ ทีเฟกชอบว่าอ่ะวันก่อนขึ้นยี่สิบวันนี้ลงยี่สิบแบบเนี้ยทีเฟกชอบ
อ่าอ่า
อ่าค่ะ
อ่าส่วนทองคำก็เหมือนกันนะฮะถ้าเขาไม่ขึ้นดอกเบี้ยก็ไม่ได้หมายถึงว่าดอลลาร์จะอ่อน
ค่ะ
ครับ
แต่แต่วันรุ่งขึ้นอ่ะวันที่สิบห้าเนี่ย
ค่ะ
อี ซี บี จะขึ้นไง
อืม
อ่าใช่ค่ะ
มันก็จะทำให้ดอลลาร์อ่อนเนี่ยมันจะให้ทองวิ่งขึ้น
อืม
อ๋อค่ะ
จะได้ต้องเข้าใจว่าเวลาคนเขาเก็งกำไรระดับโลกเนี่ยเขาเขาอ่านยังไง
ค่ะ
เขาอ่านปัจจัยที่จะเล่นเพราะทองคำก็เป็น sideway เหมือนกัน นะครับเขาอยากเก็งแต่เล่นสั้นๆนะ
ครับ
แล้วสุดท้ายเล่นเสร็จก็ลงมาอยู่ที่เดิมแหละแถวพันหกร้อยพันเก้าร้อยหกสิบเหมือนเดิม
อืม
อืม
เล่นจบในในสองสามวันนี้นะครับก็คือเป็นการเก็งกำไร
ค่ะ
เรื่องยาวใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ยยังไม่จบเป็นเรื่อง story เรื่องเรื่องของวันก่อนผมพูดถึง
ค่ะ
BANPU ใช่ไหม นะครับ
อ๋อค่ะ
BANPU ใช่ไหมฮะ
วันพฤหัสพูดถึง BANPU แต่วันนี้ก็เป็นยังไงมาดูซิ เออก็ขึ้นมานะ
ก็ก็งงอ่าก็วิ่งขึ้นมา
ก็โอเคนะ อ่าก็ขึ้นขึ้นมานะฮะอันนี้ก็ ก็คาดหวังการขึ้นไปเก้าบาทอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ราคาถ่านหินก็พยายามก็กำลังกระดกขึ้นมาก็ไปหาหุ้นที่มันเก็งกำไรแล้วมันลงมาเยอะๆนะครับอันเนี้ยก็ยังพอได้อยู่นะครับเล่นเก็งกำไรนะ
ค่ะ
ครับครับ
นะครับ มีโอกาสหวือหวาเนี่ยนะครับแต่แต่ไม่ได้เปลี่ยนเทรนด์เป็นขาขึ้นนะครับอันนี้ยังไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนเทรนด์นะ นะครับแต่ในความเชื่อมั่นตรงนี้ก็คือการขึ้นไปเก้าบาทสิบตังค์หรือว่าถ้าแรงๆก็เออนะคนติดสิบบาทมีสิทธิ์หลุดได้นะประมาณเนี้ย
อืม อืม
อันเนี้ย
อ๋อค่ะ
พอเชื่อได้นะครับว่าถ้าราคาถึงเก้าบาทสิบห้าตังค์แล้วเนี่ยน่าจะมีขึ้นต่อไปโซนสิบบาทได้เก็งกำไรนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะลงต่ำกว่านี้
อืม
ต่ำกว่าที่เคยต่ำเนี่ยเจ็ดบาทเก้าสิบนะลงไปห้าบาทใหม่อะสรุปนะ ในที่สุด
อ๋อค่ะ
เพราะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าเล่นเพื่อ
ไม่ไหวเท่า
เก็งกำไรหุ้นทรงทรงต่ำแบบเนี้ยนะ
ค่ะ
อ่า
ครับก็เล่นทรงต่ำๆพวกหุ้นปิโตรเคมีใช่ไหมฮะมันจะมาทรงเดียวกัน
ได้ไหม จี ซี เล่นได้ไหมเมื่อกี้ BANPU เล่นได้แล้ว จี ซี เล่นได้ไหม
ก็ไม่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 เสียนะ นะครับ
อืม
หุ้นทรงแบบนี้ก็ไม่เสียนะก็ โดยโดย ดูซินะครับลงมาแล้วก็มายืนยืนแบบเนี้ยนะ ไม่เหมือนเนี้ยลงมาเด้งนะเด้งลงปึ้งเบรกอ่ะอันนี้เบรกนะ เบรกสามเจ็ดห้านะก็มีโอกาสขึ้นไปรุ่นสี่สิบสี่สองประมาณเนี้ยนะ
อืม อืม
ก็จะเป็นทุนประมาณเนี้ยที่เล่นเก็งกำไรนะครับ ขาย
อ๋อ
ครับ
ขายให้ทัน ขายให้ทันแล้วกันนะครับคือช้าสุดก็คุณเห็นนะเวลาไม่ขึ้นมาเห็นแท่งเทียนแดงๆหนึ่งแท่งแบบนี้นะ
ค่ะ
คุณขายเถอะเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเขียวๆคุณยังโลภอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อืม
แท่งแดงหลุดสิบวันนี้ก็ขายเถอะ แต่ไปดูว่ากำไรขาดทุนนะก็ขายก่อนแล้วมันก็จะลงมานะฮะ
อ่าค่ะ
พอลงมานี่เราก็ดูว่ามันยังไม่แดงนี่นะฮะก็ยังไม่ได้หลุดอะไรอะไรเงี้ยนะ นะครับ อ่าแต่อย่าลืมว่าครั้งนี้มันแข็งนะมันผ่านเนี่ยอย่างอย่าง PTTGC เนี่ยมันผ่าน ยี่สิบห้า day ไปแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะไปแถวๆนี้ใช่ไหม อาจีบาวได้ได้แรงนะครับ
ค่ะ
คือเขา short มาไง
อืม
อืม
แล้วมันจะเวลาเวลาเขา
ค่ะ
cover short เนี่ยเวลาเขาเวลาเขาจัดการกับพวก short sell เขาจะจัดการทีละตัว
<laughs>
ครับ
งั้น
เพราะเขาไม่มีเงินเยอะเขาจะทำทีละตัว
ค่ะ
อ่าสมมติว่าพวกนี้มันก็
ค่ะ
short มาเพลินเลยนะ เขาก็ไม่มีเงินลากทั้งตลาดหรอกแต่เขามีเงินที่จะลากคือเนี่ยแบบพวดพวดพวดขึ้นไปแรงๆด้วยไหม
อือฮะ
ไอ้
อืม
อืมอืม
ต้องมา cover short วิ่งไล่ซื้อไงหุ้นมันก็จะวิ่งแรงๆนะจังหวะนั้นเราก็ขายซะเพราะนั้นเราหุ้นเนี่ยมันจะวนเล่นใช้พันห้าเป็นแนวรับแล้วก็วนไอ้ไอ้ไอ้พวก
อือฮะ
พอพอนี่ซื้อขึ้นไปเสร็จใช่ไหมครับหมดแรงซื้อใช่ไหมอ่าฝั่ง short ก็เริ่ม short ใหม่ <laughs> ก็เริ่ม short ใหม่
อืม
ลงอีกอ่า
ไปอยู่เนี่ยแบงค์เนี่ยเราต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะมีถือกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ทั้งประเทศอยู่แล้วแหละนะฮะ
ค่ะ
เออ
<laughs> ทั้งประเทศค่ะ
ใช่ทั้งประเทศที่คิดว่าแบงค์เนี่ยสามารถถือข้าม เดือน
อ่าค่ะ
ไปไปขายประมาณกลางเดือนหน้าแบงก์ก็จะเป็นอะไรที่เนี่ยเห็นไหมฮะว่ามันแข็งกว่า
ครับ
หุ้นทุกกลุ่มในตลาดเลย
ใช่ใช่ใช่น่าน่า
ค่ะ
นะครับ
จะวิ่งได้อีกนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเล่นเก็งอะไรกับมันเนี่ยเราจะไม่ได้เยอะเพราะว่าหุ้นที่มันแข็งแรงแบบนี้เวลาขึ้นมันก็ขึ้นไม่เยอะ
น่าจะวิ่ง
อืม
อืม
มันจะไม่วิ่งขึ้นไปแรงๆหรอกนะฮะมัน
อืม
ค่ะ
ก็จะเหมือนกับพยุงเซตไว้อะไรไว้